และผลงานของผู้กำกับแอนดรูว์นิโคลกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า In Time คุณผู้ชมลองนึกสภาพดูว่าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในโลกข้างหน้านี้นะครับ ว่าหากวันหนึ่งเงินตราไม่ได้มีอีกต่อไป สิ่งเดียวที่มาแทนเงินตราคือเวลา เพราะมนุษย์ทุกคนนั้นมีอายุเพียง ยี่สิบห้า ปี แล้วทุกๆคนก็จะมีแถบเวลาที่ถูกหักไปเรื่อยๆ เพราะในชีวิตประจำวันนั้นเราต้องใช้แถบเวลานี้เพื่อซื้อ การอยู่การดำรงชีพไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินที่พักอาศัยค่าเช่าบ้าน แล้วคนก็จะอายุสั้นลง แต่ก็จะมีคนสองกลุ่ม คนรวยนั้นก็อยู่ชั่วนิรันดร์เพราะเขามีเงินในการไปซื้อ เวลา แต่ว่าสำหรับคนจนอย่างวิลซาลัสพระเอกของเราจัสตินทิมเบอร์เลกนั้น ก็ต้องดิ้นรนกับการขอเวลาหาเวลา แต่มาอยู่วันหนึ่งมีเศรษฐีคนหนึ่งมาตายในบ้านเขาแล้วถ่ายอายุให้เขาเป็นร้อยปีครับ เขาก็รู้สึกดีใจหาย แต่สิ่งที่ตามมาคืออันตรายใหญ่หลวง เพราะถูกกล่าวหาว่าฆาตกรรม เขาต้องออกตามล่าฆาตกรที่แท้จริง เป็นหนังแนวแอคชั่นไซไฟที่ลุ้นระทึกจริงๆ และมีคอนเซปต์ใหม่ที่ไม่เหมือนหนังเรื่องใด ติดตามตัวอย่าง In Time กันได้แล้วครับ ช่วง Coming Attraction
Just once I'd like to have more time in my hand than hours in the day. Where's the rest?
Never met the quota.
My units are up from last week.
So's the quota. Two hours.
It's always been an hour.
Now it's two. Price went up.
It's a two-hour walk. I have an hour and a half.
Then you better run.
The poor are meant to die. It's how the system works. What the hell's that supposed to mean?
You really don't know, do you? How old are you in real time?
twenty-eight.
I'm a hundred and five. The truth is, there's more than enough time for everyone. There are men with a million years while most live day to day. For a few to be immortal, many must die.
No one should be immortal if even one person has to die.
You're not from around here, are you?
Why would you doubt that?
You're a little different.
Come with me.
The cameras picked up suspicious behavior.
His name is Will Salas.
He shouldn't be there.
What are we gonna do? Steal?
Is it stealing if it's already stolen? I'm gonna make them pay.
Come on, help yourselves!
Take the time, it's free.
Where did you get that?
We can't have a thousand years in the wrong hands. It could cripple the system.
I will stop him.
I get the feeling that we're living in sci-fi. Problem is, everybody wants to live forever.
We're not meant to live forever.
We are the kids of the in-between.
You know we're coming to get you.
Let's hope so.
His crime wasn't taking time. He was giving it away.
พักชมโฆษณาสักครู่ครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ ในโลกเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์ในช่วง Movie Tricks สักครู่เดียวครับ ทุกท่านกลับเข้าสู่ M Showbiz สารพันบันเทิงเพื่อคนคอหนังกับผมฮินริทรานกันต่อสนับสนุนช่วงโดย อาร์ เจ Big Cola นะครับ และนี่เป็นช่วง Movie Tricks กับการเจาะลึกเบื้องหลังหนังดังจาก Hollywood เป็นประจำนะครับ วันนี้มีภาพยนตร์น่ารักที่แฝงข้อคิดดีๆ มาฝากกันนะครับ เป็นภาพยนตร์ต้องบอกว่าแนวโรแมนติกดราม่าและมีcomedy ร้ายๆปะปนกันไปนะครับ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Friends with Benefit ชื่อนี้ถ้าแปลตรงๆก็ต้องบอกว่าเพื่อนที่มีประโยชน์เกื้อหนุนกันนะครับ เป็นเรื่องราวของคนรุ่นใหม่ สอง คนซึ่งนำแสดงโดยจัสติน ทิมเบอร์เลกและมิลาคูนิสซึ่งเขาคิดว่าการที่เราเป็นเพื่อนกันหากเรามีเพศสัมพันธ์นั้น ไม่ควรจะมีความผูกพัน เป็นทฤษฎีที่เขาสองคนคิดตลอดเวลา ก็เลยตัดสินใจว่าจะลองมีเพศสัมพันธ์ดู ทั้งๆที่พวกเขาเป็นเพื่อนรักกัน แต่ไม่มีความรักแบบว่าหนุ่มกับสาวรักกันนะครับ แต่เป็นความรักฉันเพื่อนนั่นเอง แต่ไม่ได้เป็นแบบคนรัก เรื่องราวอันยุ่งเหยิงจึงตามมาจากนี้นะครับ หนังเรื่อง Friends with Benefit เป็นภาพยนตร์แนวใหม่ ซึ่งกำกับการแสดงโดย Will Gluck แล้วเขาเองนั้นบอกว่าเขามีการเขียนบทหนังนี้ขึ้นมาใหม่ตอนที่เขารู้ว่า Justin Timberlake และ Mila Kunis มารับบทพระเอกและนางเอกในหนังเรื่องนี้ ไปชมเบื้องหลังการถ่ายทำของภาพยนตร์ที่ให้ข้อคิดดีๆ เรื่องนี้กันดีกว่าครับ ช่วง Movie Tricks
I'm done with the relationship thing. I'm emotionally unavailable.
I'm emotionally damaged.
You know what I'm saying?
No emotions, just sex.
So I guess we should just start. I think we always just wanted to make a movie with heart that was funny, about two people, uh, you know, kind of living parallel lives, you know, and what happens when they get together and decide that, you know, come up with a with a crazy idea of uh, of sort of having, you know, the, the physical act of, of a relationship without any of the emotion. And, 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 and so that's really where a lot of the hilarity ensues. Um, and also, it's I gotta say, it's been nice to have an R rating for this movie because there's certain jokes that you can make that are, I'm sorry, but profanity is just funnier.
I gotta stop buying into this Hollywood cliche of true love. Shut up, Katherine Heigl, you stupid liar!
Jamie Rellis is a headhunter. She's um, your typical New Yorker who believes in true love and believes that Prince Charming is out there and, uh, and desperately is seeking that.
You have a boat? I live in Jersey, and I ain't taking no ferry. Unless it's out to dinner and a show. Bam.
It's about a headhunter uh, who lives in, Los, in New York City, played by Mila Kunis, who recruits uh, an art director of a website from uh, Los Angeles, played by Justin Timberlake, to come to New York and work for G Q magazine. They both just got out of bad relationships. They were both dumped the first two minutes of the movie, and they don't want any more relationships, and they become friends 'cause they're the only people they kind of have for each other, and they decide to take their friendship to the next level without any commitment, and uh, they have fun for a while, and then uh, things go badly.
This is the L A P D.
I told you!
Get down now!
Get down!
I have a fear of heights.
What?